มาพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องของ Chris Pratt แล้วกันอันนี้ผมได้ทำข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วแหละว่ามันจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ของ Chris Pratt ออกมา ซึ่งกำกับโดยตัวของอองตวนฟูกัวนะครับกับซีรีส์ชื่อว่า The Terminal List
Film Force SHOT NEWS
ได้มีการเปิดตัวอย่างใหม่นะครับพร้อมกับใบปิดใบนี้นะครับชื่อเรื่องว่า The Terminal List เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ที่ Chris Pratt เนี่ยฮะมาเล่นเป็นพระเอก เป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากหนังสือชื่อเดียวกันนะครับอย่าง The Terminal List ของแจ็คคาที่ว่าด้วยเรื่องราวของเจมส์ริชหนึ่งใน Navy SEAL ที่ถูกจู่โจมระหว่างการทำภารกิจลับในอัฟกานิสถานครับจนแล้วจนรอดตัวของริชเนี่ยก็ยังมีชีวิตกลับมาบ้านไปหาครอบครัวของเขาได้ แต่แล้วเขากลับพบว่าการถูกลอบโจมตีนั้นไม่ได้เป็นฝีมือของข้าศึกครับแต่กลายเป็นแผนร้ายของคนในฝั่งรัฐบาลสหรัฐซะเอง ตัวของริชเองก็พร้อมจะเอาคืนเพื่อปกป้องครอบครัวและช่วยคนที่เขารัก นอกจากนี้คริสแพทก็ยังรับบทนำรวมไปถึงควบตำแหน่งของโปรดิวเซอร์ผลงานกำกับของอองตวนฟูกัวนะครับผู้กำกับจาก Training Day Tears of the Sun Shooter Olympus Has Fallen The Equalizer เรียกว่าชื่อนี้การันตีความมันความเดือดของภาพยนตร์แอคชั่นเรื่องนี้เลย ซีรีส์จะมีทั้งหมด 8 ตอนนะฮะจะฉายทาง Amazon Prime Video วันที่ 1 กรกฎาคมนี้ ตารางแน่นนะเนี่ย 1 กรกฎาคม Stranger Things ซีซั่นที่ 4 Part 2 Doctor Strange in the Multiverse of Madness ทาง Disney Plus The Terminal List ทาง Amazon Prime 3 เรื่องแล้วนะครับ เราจะดูเรื่องอะไรดี คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อย ผมจะดูเรื่องนั้นมาพูดคุยมารีวิวให้เต็มๆด่วนๆเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILexanderChannel